สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมังกรเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ 7เหรียญค่ะ ไพ่8ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่10เหรียญ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีพลังงานของคนรอแหละ รอการกลับมาของใครสักคนหนึ่ง รอการกลับมาเป็นครอบครัวนะคะ รอการกลับมาของคนรัก รอการกลับมาของคนเก่า ของคนที่เคยหันหลังให้กันไป เป็นหน้าไพ่ของการรอคอยนะคะ 2นะคะ อาจจะรอให้เขามาขอแบบนี้ก็ได้นะ นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยคบกันมานานนะ มากกว่า 6 ปี 7 ปีอะไรเงี้ยเนาะ บางคนเป็น 10 ปี รู้จักกัน หมดแล้วทั้งครอบครัวนะคะ มันเหมือนกับรอเวลาในการให้รอให้ความรักมันสุกงอม รอการสู่ขอ รอการสร้างความมั่นคงในครอบครัวแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน บางคนเก็บเงินนะ บางคนช่วยกันเก็บเงินแต่งงานแบบนี้ก็ได้นะคะ นะ พลังงานประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรก Emperor ค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ The Fool ค่ะ และเป็นไพ่ Temperance ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู ราศี เมษลัคนาเมษนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ชาวมังกรบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ คุณอาจจะย้ายไปอยู่กับเขา เขาอาจจะย้ายมาอยู่กับคุณแบบนี้ก็ได้นะ หรือ พัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นครอบครัว นะคะ มีไพ่สี่ไม้เท้านะคะ มีการสร้างความมั่นคง มีการวางแผนอนาคต ที่จะอยู่ร่วมกัน มีการวางแผนที่จะเข้าหา ญาติผู้ใหญ่แบบนี้ก็ได้นะ วางแผนการท่องเที่ยว วางแผนการไปเยี่ยมนะคะ ผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายเพื่อที่จะพูดคุยนะคะ ในเรื่องราวของการ สร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าใคร มีพลังงานของ การรอคอยคนเก่าๆมารู้สึกว่าในเรื่องของความรักตัวคุณ ยังรอคอยยังมีความมั่นคงกับคนคนนั้นอยู่นะคะ แล้วก็ แต่ในการ take action ยังไม่ได้มีอะไรมากมาย คุณโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงของตัวเอง บางคนเก็บเงินซื้อบ้าน เก็บเงินสร้างบ้านนะคะ โฟกัสเรื่องความสำเร็จความมั่นคงในเรื่องราวของการงานแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนที่คิดถึง ไม่ว่าคนคนนั้นกับคุณจะอยู่ในสถานะไหน คุณรู้จักเขาเขารู้จักคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคนทั้งคู่ที่มีต่อกันเป็นอย่างไร ขอดูของชาวมังกรก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ ควีนถือเหรียญนะคะ Tower The Lover ค่ะ และเป็นไพ่7ถ้วย ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ย ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ถ้าหากว่าเป็นเคสของคนที่ วางแผนการสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย นะ คุณมองอนาคตกับคนคนนี้คือคนคนนี้ในอนาคตของคุณมีภาพของคนคนนี้อยู่ ความรักความมั่นคง การวางแผนการใช้ชีวิต คุณอยากให้มันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณวางแผนการเซอร์ไพรส์คนคนนี้ด้วยนะ ว่า คือมันมีหน้าไพ่ของ Tower กับไพ่ Lover อะค่ะ ถ้าเป็นในด้านที่ดีอะนะ <laughs> คุณก็วางแผนที่จะขอแต่งงานขอเป็นแฟน อะไรประมาณเนี้ย มีการวางแผนเซอร์ไพรส์สร้างความสุข นะคะ แต่ถ้าหากว่า เป็นเคสของ คนเก่าๆที่คิดถึงและรอคอย คุณก็ยังคงรอคอยคนคนนี้นะคะคุณยังมีความรักคุณยังมีความผูกพัน ยังบางครั้งบางทีก็ยังส่องอยู่นะคะแล้วก็ จนกว่าตัวเองจะหมดความพยายามแล้วก็ทักไปหาเองอะไรประมาณเนี้ยอยากทักทายแต่ก็กลัวแบบเขาไม่คุยด้วย ก็ได้นะคะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดถึงนะคะคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวมังกรมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่6ดาบนะคะ ไพ่8ไม้เท้าค่ะ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่4เหรียญ ในกรณีของคนที่มีความรักดีๆนะคะแบบว่ากำลังจะคิดที่จะสร้างครอบครัวเอาจริงแล้วไพ่ของคุณมี ด้านบนเป็นความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขามีควีนถือเหรียญด้านล่างเป็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณขอโทษค่ะเป็นควีนถือถ้วยของเขาเป็นคิงถือถ้วยมีไพ่คู่ขึ้นมาดังนั้นความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันคือเป็นพลังงานของคู่เป็นพลังงานของคนที่ คนคนนี้แหละคือเป็นคนที่ใช่แล้วก็ปักใจกับคนคนนี้อยากสร้างอนาคตกับคนคนนี้นะคะแล้วก็มองว่าถึงแม้ว่าปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคอะไรในความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ก็พร้อมที่จะบุกป่าฝ่าฟันไปด้วยกัน นะคะ แต่ถ้าหากว่าพลังงานของคนที่ เป็นคนเก่าๆเอาจริงๆเขาอยากคุยกับคุณมากๆเลยนะปัญหาต่างๆที่ยังคาราคาซังอยู่ในจิตใจเขาอยากพูดคุยอยากเคลียร์อยากขอโอกาสถ้าหากเป็นไปได้ นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ The Sun แฮงแมนค่ะ 9ถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ในเคสของคนเก่าๆ ก็มองว่า ยังไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารหรืออะไรมากมาย แต่ยังคงอยู่นิ่งๆเฉยๆ แล้วก็ยังคง มีความสุขกับการเฝ้ามองนะคะสำหรับคนที่วางแผนแต่งงานสร้างครอบครัว ก็มองว่าคุณพอใจในระดับหนึ่งกับสถานการณ์ กับความสัมพันธ์ กับความสุขณตอนนี้ปัจจุบันนี้ไพ่9ถ้วยเป็นไพ่ของความรู้สึกที่พึงพอใจกับสิ่งที่มีอยู่นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าบางคนเก็บเงินแต่งงานนะคะ สร้างครอบครัววางแผนนะคะ มันก็จะยังไม่ได้มีการ take action ใดๆ แต่จะเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยว สะสม บ่มเพาะ เพื่อที่จะสร้างความสุขที่มั่นคงในอนาคตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่9ไม้เท้านะคะ ไพ่7ขอโทษค่ะ ไพ่5ดาบนะคะ ไพ่1ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ไฮโรแฟนต์ชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไพ่บอกว่าถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในระหว่างความสัมพันธ์ ในระหว่างทางความสัมพันธ์ ที่กำลังสร้าง ไพ่บอกว่าให้คุยกัน ให้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้น ไม่เอาชนะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา นะคะ แล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเล็กใหญ่จะเก่าจะใหม่ อยากให้เคลียร์ นะคะ อยากให้เคลียร์ให้จบ ด้วยความเข้าใจ แล้วความสัมพันธ์นี้จะได้มั่นคงแล้วก็ยืนยาวนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย แม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ